ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเราพาไปที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสี่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะครับ ในวันนี้ครับพลตำรวจตรีอรรถวุฒิอ่อนทรัพย์ผู้บังคับการตชดภาคสี่แถลงข่าวการจับกุมกัญชาอัดแท่งล็อตใหญ่จำนวนสองร้อยกิโลกรัมมูลค่าประมาณสิบล้านบาทนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ชุดปราบปรามยาเสพติดในสังกัดของตชดสี่สี่และตชดสี่สามครับร่วมการจับกุมได้เมื่อวานนี้บริเวณริมถนนภายในซอยปุณกันทุ่งโดนตำบลคอหงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับขณะขนมากับรถยนต์กระบะทะเบียนหนึ่งขอไข่ทอผู้เท่าหกหนึ่งศูนย์เก้ากรุงเทพโดยใช้รถเก๋ง Honda Jazz ทะเบียนหนึ่งขอไข่ตปตากหนึ่งแปดสองหกกรุงเทพขับนำทางคอยสังเกตการนะครับพร้อมผู้ต้องหาสี่คนซึ่งเป็นผู้หญิงทั้งหมดประกอบด้วยนางสาวสาวิตรีสิริสติปัญญาอายุสามสิบปีนางสาววิภาวรรณพันเลิศอายุสามสิบสามปีนางสาวนวลอนงฐานพิรมอายุสามสิบเจ็ดปีและนางสาวนิตยาสุขเสงี่ยมอายุสามสิบเจ็ดปีครับและทั้งสองคนก็เป็นชาวจังหวัดราชบุรีเหมือนกันหมดครับและยึดโทรศัพท์มือถืออีกสี่เครื่องสุดยอดจริงๆครับสี่สาวนี้น่าจะซีปึ๊กกันเลยครับเอาไงเอากันคุกก็คุกมึงติดกูติดมึงรอดกูรอดว่างั้นครับ จากการสอบสวนขยายผลทั้งสี่คนนะครับให้การว่าได้รับการว่าจ้างให้ขนกัญชามาจากนายหน้าชาวต่างชาติได้เงิน หนึ่งแสนหกหมื่น บาทครับโดยไปรับมาจากจังหวัดสระบุรีเมื่อตอนตีสามของวันที่สิบสามตุลาคมเดินทางมาถึงอำเภอหาดใหญ่เวลา สิบห้านาฬิกาวันเดียวกันครับและมาพักคอยที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งกระทั่งเวลาหนึ่งทุ่มได้รับการติดต่อให้นำกัญชาไปส่งตามจุดนัดหมายในพื้นที่ตำบลคอหงส์อำเภอหาดใหญ่และจะมีคนมารับช่วงต่อไปยังจังหวัดชายแดนภาคใต้และส่งต่อไปยังปลายทางในประเทศเพื่อนบ้านนะครับแต่ก็ถูกเจ้าหน้าที่จับกุมได้ก่อนโดยกัญชาทั้งหมดต้นทางมาจากประเทศลาวและตลอดเส้นทางจะมีการติดต่อกันทั้งทางโทรศัพท์และทางไลน์ตลอดเวลาและทั้งสี่คนอ้างว่าเพิ่งทำเป็นครั้งแรกนะครับเจ้าหน้าที่จึงแจ้งข้อหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทที่ห้ากัญชาไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาตและจะเร่งสอบสวนขยายผลไปยังเครือข่ายค้ากัญชาข้ามชาติกลุ่มนี้ต่อไปนะครับปิดจับสี่สาวสุดซ่าขนกัญชาสองร้อยกิโลกรัมเพิ่งเห็นครั้งแรกนะครับที่ผู้หญิงล้วนๆขนกัญชาไม่งอผู้ชายเลยครับ
ไปบ้างไหมคะ
มีครับหลังจากนี้ก็จะขยายผลนะครับไปยังตัวการนะครับตัวการตัวผู้สั่งตัวที่ผู้ส่งนะครับตัวที่ไปรับนะครับและจากนั้นก็จะต้องมีมาตรการยึดทรัพย์ตามมานะครับเพื่อขจัดรากโคนของกระบวนการนี้
ค่ะท่านคะขออนุญาตถามค่ะในส่วนของการปราบปรามยาเสพติดของตชดภาคสี่เนี่ยค่ะเรามีมาตรการการปราบปรามยาเสพติดของในส่วนของตชดนี้ยังไงบ้าง
ในส่วนของตชดเนี่ยถือว่าเป็นรั้วชายแดนนะครับประเทศไทยต้องเข้าใจอย่างเราเป็นประเทศทางผ่านถูกไหมครับผอนะครับทางผ่านซึ่งแหล่งผลิตเนี่ยมาจากประเทศเพื่อนบ้านทางพม่าทางลาวนะครับแล้วก็ผ่านทางเส้นทางเราโดยปลายทางอยู่ทางด้านมาเลเซียออสเตรเลียทางด้านนู้นนะครับในส่วนเนี้ยของเราต้องขจัดนะครับขจัดขบวนการโดยเฉพาะตามขอบแนวชายแดนทั้งหลายส่วนด้านในเมื่อเราได้ข่าวมาเนี่ยเราก็จะดำเนินการสืบสวนอย่างเช่นเนี้ยจากในหาดใหญ่อย่างเงี้ยครับครับ
เครือข่ายนี้ถือว่าเป็นเครือข่ายสำคัญนะคะ
ก็ดูในฐานข้อมูลก็เป็นเครือข่ายซึ่งเขาติดตามมาเป็นเวลานาน ครับ รายละเอียดอื่นขอเป็นความลับเพราะเดี๋ยวมันจะมีผลต่อการขยายผล